เช็ดเจาะ เช็ดจมูก ชีพจรอ่อน ว่าเอาก้นออกแล้วก็กินน้ำคร่ำ อ๋อ
ไปถ่ายให้หมอเลยว่าซั่นน่ะ
คุณหมอก็สิสลบคือกัน
เอา หายใจได้อยู่ แต่ว่ายังเมื่อยอยู่
เออ เมื่อยแล้ว มันบ่ทันนี่อยู่ หาก็ลุก หาก็
และเนี่ยกระตุ้นลูบๆ เพิ่น เออ เดี๋ยวไปเอาน้ำใส่จังได๋ เช็ด เช็ดให้มันแห้ง
ไฟฟ้าเฮ็ดใส่น้ำ
เช็ดมันแห้ง
เช็ดเอา
หาผ้ามาเช็ดให้แห้ง
ผ้ามาอีกตัวหนึ่งพุ้น
จ้อยมาชละ
ถอดเลย
ถอดผิดท่า โอ้ เอาก้นออก
แม่กัน
ครับ ก้นออกเลยก็ขาหลังซี้ไปทางหน้า ปกติถ้าคลอดผิดถืกท่าก็เอาก้นออกก็ถืกท่าอยู่ แต่ว่าถ้าเอาขาหลังออกมาก่อนสองขาก็ถืกท่า แต่เคสนี้คือเพิ่นเอาก้นออก แต่ว่าขาหน้า ไอ้ขาหลังซี้ไปทางหน้าครับ ก็เลยเฮ็ดให้คลอดผิดท่าแล้วออกยาก ถ้าปล่อยไปก็บ่ได้แล้วนี่ ลูกก็เมื่อยแหละ ลูกก็กินน้ำคร่ำ
งามคักนะ โอ้ บ่ทำเอ้ย
ลูบรถแล้วครับ เช็ดลูบกระตุ้น โอ้ย แบบเมื่อยเลย อื้อหือ โอเค โอเค ฮะ หลังจากนี้ก็ซอยลูกเพิ่นครับ
ปิดน้ำให้ยายหน่อย
กระตุ้นให้เพิ่นหายใจเองได้ เช็ด ด้วยการเช็ดน้ำคร่ำ จกน้ำคร่ำ กระตุ้นหัวใจเพิ่น เมื่อย เมื่อย เพิ่นอ่อนแล้วเมื่อย ครับ
จกบ่
เช็ดนี่ครับ จก จก
จกเลย
เช็ดจมูกนี่ เอาผ้านะครับ เอาผ้านะ
เช็ดนะ
เช็ด
เช็ดดัง จกเข้าไปโลด
พักจักหน่อยดู พักจักหน่อยดู โอ้ย เมื่อยแฮงแท้เนาะ พักจักหน่อยดูครับ ให้เพิ่นหายใจเบิ่งดู
ปล่อย กำลังหันใจอยู่ข้างหน้า
บางหันน่ะนิ่งแล้วได้
โอ้ย จน
มันจะแห้งแล้ว
ตุ้นหัวใจเพิ่นซอย
กำลังสิหันใจ
นี่ก็ยังเมื่อยอยู่นี่
เมื่อยอะเนาะ
แม่มันหดน้ำให้มันงกขึ้น
เออ น้ำให้เพิ่น แม่เพิ่นนำ โอเค โอ้ย เมื่อย เออ
คุณหมอก็
พักก็ได้
โอ้ย
เปียกเบิด
ขนาดหมอเฮ็ด เฮาบ่เฮ็ดยังบ่แห้งเลย คอย
มาเป็นมันสิออกเนาะ มันหากะเจ็บมื้อเช้านี่แหละ มัน
บอกแล้วครับ ถ้าผิดท่าเลยคือ
เออ
ออกยากแล้วครับ
ก็เลยว่า เอ้า จังได๋
ก็ต้องซอยเพิ่นแหละ
ทีแรกว่า เอาจักหน่อยออกดอก ผมกินข้าวอิ่ม เบิ่งผิดสังเกต งัวคือสิเมื่อย เบิ่ง
เออ
ผมก็ลองมือเข้าไป
เห็นแต่หาง
เบิ่งเห็นแต่หาง โอ้ย ว่าตายแล้ว งัวข่อยสิบ่ยังวะ
โอเค
คิดว่ามันสิเอาหาง
หลังจากนี้ก็
ขาสอง
พยายามซอยลูกเพิ่นให้
ดึงซะดอก
ลูกเพิ่น
มันบ่ร้องบาดนี้ ขานี่ก็พับ
ลูกกินนมได้ โอเค
เอ้อ รอดบ่เฮ้ย บุญรอด
บักบุญรอด
บุญรอด ไอ้บุญรอด
อ้าว วางสายก็บ่ได้
แก่มาก ไม่เอา
ยายว่าแล้วนมมันเบ่งทางหน้า เอาตัวผู้
ชื่อกูดลัก
โอ้ย
พี่นางกดให้แน่ มือบ่เปียก
นะ
กดวางให้แน่ กดวางให้แน่
เช็ดหน้าจอก่อน
กดบ่ไปแล้ว หน้าจอบ่เปียก
มันเป็นที่ฟิล์มค่ะ
ไม่ เออ นั่นแหละ มันจะพังเบิดแล้วนี่
ดุยเฮ็ดให้หมอบ่เนี่ย
กดดูครับ กดวางดู กดวางดู สต็อปดู บ่ กดให้มันบันทึกนี่ กดสต็อป